พี่น้องผม หาซันโวหนู หายามบ่วงพี่น้องผม บรรยากาศตอนตี 3 ตี 4 พี่น้องผม เอา อีหยังวะ อีหยังแวบๆ วะพี่น้อง อีหยังแวบๆ วะ เดี๋ยว เดี๋ยว กลับไปเบิ่งก่อน ต้องกลับไปเบิ่งวะพี่น้อง กลับ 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 ไปเบิ่งเฮา ไปเบิ่งเฮา มันอีหยังวะ แวบๆ แม่พี่น้อง เอ๊ะ กำลังสิคุยเรื่องยิงหนูดีๆ แม่ เอ๊ะ อยู่ไสคือบ่เห็นอีหยัง เอ๊ะ ตาฝาดบ่วะ โอ้ย มันก็คือบ่มีหยังบ่พี่น้อง เอ๊ะ บ่าวมีคิดไปเองอยู่บ่วะ ข้องใจวะ กลับไปใหม่มึงกันนะ อีหยังวะ พี่น้องว่าตัวอีหยังวะ มัน ครับ สวัสดีครับ มันแวบๆ แม่พี่น้องผม มันแวบๆ แล้วก็คลับคล้ายคลับคลา ไปเบิ่งกัน คิดบ่ออกบอกบ่ถืกว่ะ คิดคือกันอยู่เด้นี่ แต่ว่ามันบ่น่าสิเป็นหยังนะ มันแค่ดอนปูตาซื่อๆ ไป อยู่หม่องใดล่ะว่าหั่น ไสพี่น้อง หม่องใด เฮ้ย <laughs> ของแท้บาดนี้แม่งเอ้ย โอ้ย บ่าวมีเอ้ย เห็นกูแล้ว ไปพี่น้องผม หายามบ่วงตอนตี 4 กว่ากับบ่าวมีหนู ย่านป่าดับพี่น้องผม จวดแน่นอนพี่น้องผม เดี๋ยวมื้อหลังบ่าวมีสิพาบุกตะลุยป่านี่ เป็นป่าที่เฮาบ่ไอ้นี่กัน เป็น เอ๊ะ เอ๊ะ อีหยังวะ ข้องใจวะ ข้องใจวะ อีหยังวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องผม พี่น้องคิดคือกันบ่ หึ มันสิมีหยัง กับป่าดอนปูตาดีแล้ว มันบ่น่าสิมีหยังเลยบ่าวมีวะ มันก็บ่ได้ฮกแบบ เป็นผีป่าช้าทางในจังซี่ เป็นป่าดอนปูตา อยู่ข้างทาง เอ้า บ่สนหรอวะ ไป ไปลุยกัน ไปเบิ่งกันพี่น้อง ข้องใจบ่พี่น้อง เอ๊ะ มันอีหยัง มันอยู่หม่องใดวะ อยู่หม่องนี่บ่ ฮะ เฮ้ย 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 หายามบ่วงยามเกือพี่น้องผม หิมดอนปู่ตาเฮา เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อิหยังวะ อิหยังวะ เฮ้ย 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 อิหยังวะ เอ้า ว้า